เคยไหมที่คุณรู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามองทั้งที่อยู่ลำพัง เคยไหมที่ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในความมืดโดยไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หรือบางครั้งคุณอาจรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ เสียงกระซิบจากอีกโลก เงาดำที่ฉายผ่านมุมตา หรืออุณหภูมิที่เย็นลงอย่างฉับพลันทั้งที่ไม่มีเหตุผลใด หลายคนเชื่อว่านั่นคือผีวิญญาณหรือดวงจิตที่ยังไม่ไปไหน แต่ในอีกมุมหนึ่งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ โดยเฉพาะฟิสิกส์ควอนตัมกลับตั้งคำถามว่า พลังงานเหล่านี้อาจไม่ใช่ผี แต่อาจเป็นเพียงพลังงานความถี่ที่ยังคงวนอยู่ในโลกของเรา แล้วผีคือพลังงานหรือสิ่งมีชีวิตจริง ๆ ความรู้สึกขนลุกตอนดึกคือจินตนาการ หรือคือปฏิสัมพันธ์จากพลังงานระดับควอนตัม ค่ำคืนนี้เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปในมิติของความลี้ลับที่วิทยาศาสตร์ยังไม่อาจปฏิเสธผีในเชิงควอนตัมพลังงาน พลังงานที่ยังคงวนในความถี่เดิม เรื่องจริง หรือความลวง หรือเป็นความจริงที่เราเพิ่งเริ่มเข้าใจ ถ้าคุณกล้าพอจงเปิดใจแล้วตามเรามา บทที่ 1 ทุกสิ่งคือพลังงาน แม้แต่ความตายก็ไม่ใช่จุดจบ ในระดับพื้นฐานที่สุดของความจริงจักรวาลไม่ได้สร้างขึ้นจากวัตถุ แต่มาจากพลังงานบริสุทธิ์อะตอมที่เราเคยเรียนว่าคือองค์ประกอบของสสารแท้จริงแล้วเกือบทั้งหมดคือ พื้นที่ว่าง อิเล็กตรอนที่โคจรรอบนิวเคลียสนี้ได้เป็นอนุภาคของแข็งหาก แต่คือความน่าจะเป็นของการเกิดขึ้น ซึ่งขึ้นอยู่กับผู้สังเกต นักฟิสิกส์อย่างเวอร์เนอร์ไฮเซนแบกได้เสนอหลักความไม่แน่นอน ซึ่งเปลี่ยนความเข้าใจของมนุษย์จากเดิมที่คิดว่าโลกมีโครงสร้างตายตัวไปสู่แนวคิดที่ว่าการรับรู้ของเรา มีผลต่อสิ่งที่ถูกสังเกต นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้แนวคิดเรื่องพลังงานมีชีวิตเป็นไปได้ในระดับควอนตัม ลองจินตนาการว่าหากทุกสิ่งคือพลังงานที่กำลังสั่นอยู่ในระดับความถี่ที่ต่างกันร่างกายของมนุษย์ก็เป็นเพียงพลังงานที่ถูกจัดรูปอยู่ชั่วขณะเมื่อร่างสลายพลังงานไม่หายไปแต่เพียงแปรสภาพ ตรงนี้เองที่วิทยาศาสตร์ตะวันตกเริ่มคล้อยตามแนวคิดตะวันออก ซึ่งกล่าวว่าชีวิตไม่สิ้นสุดเพียงแค่ลมหายใจเฮือกสุดท้าย แต่มีบางสิ่งที่ยังคงอยู่บางสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านั่นคือ จิต หรือพลังชีวิตที่ดำรงอยู่ในมิติของพลังงาน ที่น่าคิดคือไม่มีทฤษฎีฟิสิกส์ใดระบุว่า จิตสำนึกจะดับไปพร้อมกับสมอง สมองอาจเป็นเพียงเครื่องรับคลื่นเหมือนเครื่องวิทยุรับสัญญาณ เมื่อเครื่องพังสัญญาณไม่ได้หายไปแค่ไม่มีสิ่งใดรองรับ ดังนั้นความตายในความหมายของวิทยาศาสตร์ควอนตัมอาจไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุด แต่คือการเปลี่ยนสถานะของพลังงานจากแบบหนึ่งไปสู่อีกแบบหนึ่ง หรือที่เรียกว่าการเปลี่ยนความถี่ของการสั่นสะเทือน แล้วจิตที่ไม่ยอมเปลี่ยนผ่านล่ะ มันจะอยู่ที่ไหน คำตอบคือมันจะวนซ้ำอยู่ในระดับพลังงานเดิม และนี่คือสิ่งที่บางคนเรียกมันว่า ผี ไม่ใช่วิญญาณหลอน แต่คือคลื่นจิตที่ติดอยู่ในโครงสร้างพลังงาน และในขณะที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถสัมผัสสิ่งนี้ได้ก็มีคนส่วนน้อยที่จูนตัวเองในระดับความถี่ใกล้เคียง และสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ตกค้างพวกเขาไม่ได้เห็น ร่าง แต่รู้สึกถึง แรงสั่นสะเทือน ที่ยังไม่เปลี่ยนผ่าน ดังนั้นหากโลกนี้คือสนามพลังงานขนาดใหญ่และมนุษย์ทุกคนคือคลื่นในความถี่เฉพาะการตายก็อาจเป็นเพียงการออกจากความถี่หนึ่งเพื่อไปยังอีกความถี่หนึ่ง แต่ถ้าจิตไม่ยอมไปต่อมันก็จะอยู่ตรงนั้นวนซ้ำสั่นไหวและส่งผลกับสิ่งแวดล้อมอย่างเงียบงัน บทที่ 2 ความถี่ที่ตกค้างเมื่อจิตไม่ยอมปลดปล่อย ถ้าพลังงานคือพื้นฐานของสรรพสิ่งแล้ว จิตสำนึกก็คือพลังงานที่ละเอียดอ่อนที่สุดแต่พลังงานนั้นไม่ได้อยู่นิ่งหากแต่เคลื่อนไหวตลอดเวลาด้วยความถี่ที่สะท้อนสภาพจิตใจความถี่ที่สูงมักจะมาพร้อมกับความรู้สึกสงบเบิกบานและเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลในขณะที่ความถี่ต่ำสะท้อนความเจ็บปวดโกรธแค้นหวาดกลัวหรือยึดติดกับอดีต คำถามคือเมื่อคนเราตายไปแต่ยังมีความรู้สึกแบบนั้นติดอยู่พลังงานที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา มันจะหายไปไหน คำตอบคือมันจะค้างอยู่ในสนามพลังงานของโลกไม่ไปต่อไม่สลายไม่แปรสภาพแต่วงเวียนอยู่ในคลื่นความถี่เดิมเหมือนแผ่นเสียงที่ติดร่องและคลื่นจิตแบบนี้ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความเข้าใจแต่มาจากการปฏิเสธความจริง ในทางจิตวิญญาณการจากไปโดยกระทันหันเช่นอุบัติเหตุการฆ่าตัวตายหรือความตายอย่างไม่เป็นธรรมมักทำให้จิตไม่สามารถยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตเหล่านั้นจึงยึดเกาะกับสถานที่เดิมผู้คนเดิมหรือแม้กระทั่งช่วงเวลานั้นไม่ใช่เพราะต้องการทำร้ายใครแต่เพราะพวกเขายังไม่รู้ว่าตัวเองควรจะไปต่ออย่างไร แนวคิดนี้อธิบายว่าทำไมผีจำนวนมากจึงวงเวียนอยู่ในพื้นที่ที่มีพลังงานด้านลบสูงเช่นบ้านที่เคยเกิดการฆาตกรรมโรงพยาบาลที่มีความตายสะสมหรือสถานที่ที่เต็มไปด้วยการสาปแช่ง การไม่ปลดปล่อยหรือการยึดมั่นในความเจ็บปวดเป็นการทำให้จิตติดอยู่ในความถี่ที่ต่ำสุดในระบบพลังงานและเมื่อความถี่นั้นไม่สามารถแปรสภาพได้ก็จะสะท้อนออกมาผ่านรูปแบบต่างๆเช่นการปรากฏตัวให้เห็นเป็นเงาการส่งกลิ่นเสียงหรือแม้แต่ความรู้สึกเยือกเย็นที่ไม่มีคำอธิบาย ในมุมของผู้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติแต่คือระบบพลังงานที่ยังไม่สมดุลเปรียบได้กับไฟฟ้าที่รั่วหรือสนามแม่เหล็กที่ผิดเพี้ยนสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีเจตนาจะคุกคามแต่คือพลังงานที่ยังรอการรับรู้ การติดอยู่ในความถี่เดิมไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับวิญญาณแม้แต่ผู้มีชีวิตอยู่ก็สามารถวนซ้ำในคลื่นพลังงานของอดีตบางคนจึงใช้ชีวิตเหมือนคนตายย้ำคิดย้ำทำให้สามารถเปลี่ยนผ่านหรือปล่อยวางความทรงจำที่ฝังใจได้นั่นคือเงาผีที่มีอยู่แม้ในคนที่ยังมีลมหายใจ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ไม่ถูกสอนในโรงเรียนและแทบไม่ถูกยอมรับในวิทยาศาสตร์กระแสหลักเพราะมันเปิดเผยความจริงว่าพลังงานของมนุษย์มีความต่อเนื่องหลังความตายและจิตที่ยังไม่พร้อมจะกลายเป็นความถี่ที่วงเวียนในโครงข่ายพลังงานของโลก หากมนุษย์ตระหนักได้ว่าการใช้ชีวิตด้วยความโกรธหรือความยึดติดคือการผลิตพลังงานที่อาจทำให้ตนเองกลายเป็นคลื่นตกค้างหลังความตายบางทีพวกเขาอาจจะเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยวางก่อนที่วันสุดท้ายนั้นจะมาถึง บทที่ 3 สถานที่เก็บคลื่นทำไมบางที่ถึงรู้สึกหนักอึ้ง เคยรู้สึกไหมว่าแค่เดินเข้าไปในบางสถานที่แม้จะไม่มีใครอยู่แต่กลับสัมผัสได้ถึงความเย็นวาบความอึดอัดหรือบรรยากาศที่ผิดปกติอย่างอธิบายไม่ได้ไม่ใช่ความคิดมากหรืออุปทานแต่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพลังงานตกค้างที่ถูกฝังอยู่ในสถานที่นั้น ในจักรวาลที่ทุกอย่างคือพลังงานพื้นที่ย่อมไม่ใช่เพียงผนังหรือพื้นดินแต่มันสามารถเก็บบันทึกคลื่นพลังงานได้โดยเฉพาะสถานที่ที่มีเหตุการณ์สะเทือนอารมณ์หรือเหตุการณ์รุนแรง ลองนึกถึงสนามรบบ้านที่เคยเกิดเหตุฆาตกรรมหรือโรงพยาบาลเก่าสถานที่เหล่านี้ล้วนมีพลังงานของความตายความทุกข์ความสูญเสียหรือแม้กระทั่งความกลัวพลังงานที่รุนแรงเหล่านี้ไม่ได้สลายไปในทันทีแต่มันฝังตัวเองลงในโครงสร้างของพื้นที่ทั้งในกำแพงพื้นป่าไม้หรือแม้กระทั่งในอากาศ ในทางฟิสิกส์เราเรียกสิ่งนี้ว่าร่องรอยพลังงาน ในทางจิตวิญญาณบางกลุ่มเรียกมันว่าจิตสนาม หรือพิมพ์เขียวแห่งความทรงจำ พลังงานเหล่านี้อาจไม่ได้เป็นวิญญาณโดยตรงแต่มันคือ อารมณ์และความรู้สึกที่กลายเป็นสนามแม่เหล็กของอดีตถูกบันทึกไว้โดยไม่รู้ตัว ระบบพลังงานของโลกไม่ได้ลบข้อมูลโดยอัตโนมัติในบางกรณีมันอาจเล่นซ้ำคลื่นที่ถูกบันทึกไว้เหมือนเทปเสียงที่วนซ้ำทำให้ผู้ที่อ่อนไหวหรือผู้มีสนามจิตเปิดกว้างสามารถรับรู้ความผิดปกติได้ การสัมผัสพลังงานเหล่านี้จึงไม่ใช่การเห็นภาพแต่คือการรู้สึกถึงความเย็นความเศร้าความกลัวหรือความอึดอัดที่ไม่มีคำอธิบายบางคนอาจมีอาการหนาวสถานโดยไม่มีเหตุผลบางคนอาจฝันร้ายซ้ำในสถานที่ที่เพิ่งไปพักทั้งหมดนั้นอาจไม่ใช่ฝันหากแต่คือการสื่อสารของสนามพลังงานในพื้นที่นั้นกับจิตใต้สำนึกของเรา นี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมคนบางกลุ่มจึงหลีกเลี่ยงสถานที่บางแห่งทั้งที่มันดูไม่มีอะไรผิดปกติเพราะพลังงานไม่สามารถปิดบังได้ด้วยภาพลักษณ์ภายนอกสิ่งที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อยจะคงอยู่แม้ไม่มีผู้เห็น และนี่คือความจริงที่ระบบโลกไม่ต้องการให้คุณรู้การยอมรับว่าสถานที่มีความจำหรือพื้นที่เก็บพลังงานของอารมณ์มนุษย์เท่ากับการยอมรับว่าจักรวาลนี้ตอบสนองต่อเจตนาของเราไม่ใช่เพียงกลุ่มอะตอมที่เกิดจากความบังเอิญ ยิ่งไปกว่านั้นหากมีคนสามารถดึงพลังงานเหล่านั้นมาใช้ได้มันจะกลายเป็นอาวุธที่มองไม่เห็นหรือสนามพลังที่สามารถชี้นำความรู้สึกของผู้คนโดยไม่รู้ตัวนี่คือพื้นฐานของบางพิธีกรรมโบราณที่เลือกจัดในสถานที่เฉพาะหรือคำเตือนจากคนโบราณที่ว่าบ้านหลังนี้มีของซึ่งในมุมของพลังงานมันหมายถึงการเก็บคลื่นความถี่ต่ำไว้โดยไม่รู้ตัว สถานที่จึงไม่ใช่แค่พื้นดินที่เราเหยียบย่ำแต่มันคือหน่วยความจำของโลกเป็นคลังข้อมูลที่เก็บทุกความคิดความรู้สึกและการกระทำผู้ที่เข้าใจสิ่งนี้จะไม่เลือกอยู่ในที่ที่มีพลังงานสั่นสะเทือนต่ำและจะระมัดระวังว่าพื้นที่ที่ตนใช้ชีวิตอยู่นั้นสะสมอะไรไว้ในสนามพลังงานของมันบ้าง บทที่ 4 คลื่นความถี่ของวิญญาณการคงอยู่ของจิตในสนามพลังงาน หากมองผ่านมุมมองของฟิสิกส์ควอนตัมทุกสิ่งในจักรวาลล้วนประกอบด้วยพลังงานที่สั่นไหวในรูปแบบของคลื่นความถี่ไม่เว้นแม้แต่จิตสำนึกหรือสิ่งที่เราเรียกกันว่าวิญญาณซึ่งอาจไม่ใช่เพียงแค่การรับรู้ทางจิตใจแต่เป็นสนามพลังงานชนิดหนึ่งที่สามารถสั่นไหวได้เช่นเดียวกับแสงหรือเสียง ในช่วงเวลาที่มนุษย์สิ้นชีวิตระบบชีวภาพในร่างกายหยุดทำงานแต่สนามพลังงานของจิตสำนึกนั้นไม่ได้สลายหายไปทันทีหากแต่ยังคงมีคลื่นความถี่ที่สั่นไหวอยู่ในมิติพลังงานบางระดับโดยเฉพาะหากวิญญาณนั้นยังมีแรงดึงดูดทางอารมณ์ความกลัวความโกรธหรือความผูกพันที่ไม่สามารถปล่อยวางได้จิตก็จะยังคงวงเวียนอยู่ในคลื่นความถี่เดิมที่สัมพันธ์กับความรู้สึกเหล่านั้น ตัวอย่างเช่นวิญญาณที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันหรือจากความอยุติธรรมอาจมีความโกรธแค้นฝังแน่นอยู่ภายในจิตซึ่งจะทำให้คลื่นความถี่ของพลังงานจิตนั้นต่ำและหยาบส่งผลให้ไม่สามารถยกระดับสู่ความถี่ที่สูงขึ้นได้จึงติดค้างอยู่ในมิติพลังงานของโลกนี้และแสดงตัวออกมาในรูปแบบที่มนุษย์เราเรียกว่าผี แนวคิดนี้สามารถอธิบายได้ผ่านหลักการของการสั่นสะเทือนที่ไม่สมดุล หรือ incoherent vibration ซึ่งแตกต่างจากการสั่นที่สมดุลของพลังงานแห่งความสงบเช่นพลังของพระหรือบุคคลผู้บรรลุธรรมที่พลังจิตจะเคลื่อนไหวในระดับคลื่นความถี่ที่สูงและละเอียดจนสามารถหลุดพ้นจากสนามพลังงานของโลกวัตถุได้ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพื้นที่พลังงานตกค้างหรือ residual energy zone ซึ่งพบได้ในสถานที่ที่เคยเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจหรือรุนแรงเช่นสนามรบบ้านร้างหรือโรงพยาบาลเก่าที่พลังงานความรู้สึกเดิมๆยังวงเวียนอยู่และอาจดึงดูดให้จิตที่ยังไม่หลุดพ้นมาแฝงอยู่ในบริเวณนั้นกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนมักสัมผัสพลังงานแปลกประหลาดหรือเกิดปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่าผีในมุมมองของพลังงานควอนตัมไม่ใช่เพียงแค่สิ่งเร้นลับตามความเชื่อพื้นบ้านเท่านั้นแต่เป็นการดำรงอยู่ของพลังงานจิตที่ยังไม่เปลี่ยนคลื่นความถี่ยังไม่คืนสู่สมดุลและยังไม่ปลดปล่อยจากพันธนาการของอารมณ์และความทรงจำเก่าๆนั่นเอง บทที่ 5 การสั่นสะเทือนความถี่และพลังงานของวิญญาณเมื่อจิตวิญญาณยังไม่เปลี่ยนคลื่น ในจักรวาลของฟิสิกส์ควอนตัมมีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากคือทุกสิ่งคือคลื่นพลังงานไม่ว่าจะเป็นวัตถุแข็งความคิดหรือแม้แต่จิตวิญญาณทั้งหมดล้วนแผ่ความถี่ออกมาอย่างต่อเนื่องซึ่งความถี่นี้เป็นสิ่งที่กำหนดสถานะการมีอยู่ของสิ่งนั้นในมิติใดมิติหนึ่ง เมื่อพูดถึงผีหรือวิญญาณที่ยังไม่ไปเกิดจะมีข้อสันนิษฐานว่าพวกเขายังคงสั่นสะเทือนอยู่ในความถี่เดิมหรือย่านพลังงานเดิมที่เขาเคยดำรงอยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตความถี่นี้อาจเป็นคลื่นของความเจ็บปวดความโกรธความผูกพันหรือความกลัวซึ่งยังไม่ได้รับการคลายหรือเปลี่ยนแปลง จิตวิญญาณที่ยังจมอยู่กับพลังงานชุดนั้นไม่สามารถขยับขึ้นสู่ระดับความถี่ที่สูงกว่าได้หรืออาจเรียกได้ว่ายังไม่สามารถปลดล็อกตัวเองเพื่อเข้าสู่ภาวะของการปล่อยวางและยกระดับไปสู่มิติจิตวิญญาณที่สูงขึ้นเช่นมิติของความรักความสงบหรือภาวะนิพพาน ความถี่นี้สามารถส่งผลกระทบต่อพื้นที่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังเก่าสิ่งของเก่าหรือสถานที่ที่จิตวิญญาณนั้นเคยยึดติดอยู่ผีจึงไม่ได้เป็นแค่ภาพหลอนแต่คือพลังงานที่วนอยู่ในสนามสนามหนึ่งซึ่งหากบุคคลใดเปิดคลื่นรับสัญญาณนั้นได้ก็อาจสัมผัสหรือรู้สึกถึงพลังงานของวิญญาณได้เช่นกัน ตัวอย่างที่เห็นบ่อยคือคนที่อ่อนไหวหรือมีความสามารถในการสัมผัสพลังงานจะสามารถรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกในบ้านร้างหรือโรงพยาบาลเก่าๆได้โดยไม่จำเป็นต้องเห็นอะไรเลยแต่พลังงานของความถี่นั้นจะส่งผลโดยตรงกับความรู้สึกความคิดและแม้แต่สุขภาพจิตของผู้รับ ในบางวัฒนธรรมโบราณเช่นทิเบตหรืออียิปต์โบราณเชื่อว่าการสวดมนต์การบำเพ็ญหรือแม้แต่การทำพิธีกรรมบางอย่างสามารถเปลี่ยนความถี่ของจิตวิญญาณได้ซึ่งหมายความว่าสามารถช่วยให้วิญญาณปลดปล่อยตัวเองจากความยึดติดและขยับขึ้นสู่ระดับพลังงานที่สูงกว่า กล่าวอีกอย่างคือเมื่อพลังงานเปลี่ยนความถี่ก็เปลี่ยนและเมื่อความถี่เปลี่ยนจิตวิญญาณก็จะไม่เป็นผีอีกต่อไปแต่จะกลายเป็นคลื่นที่หลอมรวมกับจักรวาลในรูปแบบอื่นอาจเป็นพลังของธรรมชาติแสงสว่างหรือแม้แต่กลับมาเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นการที่ผียังคงปรากฏอยู่ในบางที่บางเวลาจึงอาจเป็นเพราะพวกเขายังสั่นอยู่ในคลื่นเดิมและโลกนี้ยังมีบางคนที่สามารถเปิดคลื่นรับความถี่นั้นได้อย่างไม่รู้ตัว บทที่ 6 ความกลัวความโกรธความเศร้าความถี่ต่ำที่เหนี่ยวรั้งดวงจิต เมื่อเราพูดถึงปรากฏการณ์ของผีในเชิงควอนตัมพลังงานเราต้องเข้าใจว่าอารมณ์ของมนุษย์ก็เปรียบเสมือนความถี่พลังงานชนิดหนึ่งเช่นเดียวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในธรรมชาติอารมณ์เชิงลบอย่างความกลัวความโกรธหรือความเศร้ามีความถี่ที่ต่ำและหนักแน่นสิ่งนี้มีผลโดยตรงต่อร่างพลังงานหรือสนามพลังงานโดยรอบของเรา ในขณะที่มนุษย์ยังมีชีวิตอยู่การจมอยู่กับอารมณ์ด้านลบอย่างต่อเนื่องจะส่งผลให้ร่างพลังงานของบุคคลนั้นติดอยู่ในความถี่ต่ำซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปหากบุคคลนั้นเสียชีวิตขณะยังยึดติดกับอารมณ์เหล่านี้เช่นเสียชีวิตขณะกำลังโกรธอย่างรุนแรงหรือเสียชีวิตเพราะความเครียดเกินควบคุมคลื่นความถี่พลังงานของเขาจะยังคงสั่นอยู่ในระดับเดิมแม้จะไม่มีร่างกายทางกายภาพแล้ว สิ่งนี้เองคือหนึ่งในทฤษฎีที่อธิบายได้ว่าทำไมดวงจิตของบางคนยังคงวงเวียนอยู่ในมิติของเราโดยเฉพาะในสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงหรือมีความเศร้าแรงกล้าเช่นโรงพยาบาลสถานที่ฆ่าตัวตายหรือบ้านที่มีเหตุการณ์บาดแผลทางจิตใจลึกๆเพราะคลื่นพลังงานของผู้เสียชีวิตไม่ได้ยกระดับเปรียบเสมือนผูกติดอยู่กับสนามแม่เหล็กของโลก หลายศาสนาและความเชื่อจึงเน้นเรื่องการให้อภัยการสำนึกและการปล่อยวางก่อนตายเพราะการให้อภัยและการปล่อยวางจะช่วยยกระดับความถี่จิตให้สูงขึ้น พลังงานจะเบาและเคลื่อนตัวไปสู่ระดับที่สูงกว่าเป็นการเปลี่ยนมิติทางพลังงานในเชิงควอนตัม ในทางกลับกันผีหรือดวงวิญญาณที่ยังวงเวียนอยู่ในโลกมนุษย์มักมีลักษณะติดอยู่ในความรู้สึกเดิมๆไม่ว่าจะเป็นความแค้นความเศร้าหรือความกลัวบางครั้งยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ตายเพราะสภาพจิตยังไม่ยอมรับความจริง ในเชิงควอนตัมนี่คือภาวะที่พลังงานไม่สามารถแปรรูปสภาพของตนเองได้ยังคงสั่นในความถี่เดิมซ้ำซากเป็นวงจรที่ไม่มีวันจบลงจนกว่าจะมีแรงหรือความตั้งใจบางอย่างเข้ามาเปลี่ยนแปลงเช่นการทำบุญส่งจิตการสวดมนต์ด้วยคลื่นเสียงที่สูงหรือแม้แต่การสื่อสารอย่างอ่อนโยนจากคนในครอบครัวที่ส่งคลื่นความถี่รักและให้อภัยไปยังดวงจิตนั้น บทนี้จึงสะท้อนความจริงในระดับลึกว่าเราทุกคนคือผู้สร้างความถี่ของตัวเองและเมื่อเราจากไปความถี่นั้นจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะไปต่อหรือวนอยู่กับอดีต บทที่ 7 การปลดปล่อยพลังงานจิตกุญแจสู่การเปลี่ยนคลื่นความถี่และการปลดปล่อยวิญญาณ ในจักรวาลที่ทุกสิ่งล้วนเป็นพลังงานและคลื่นความถี่จิตวิญญาณที่ติดอยู่ในคลื่นเดิมไม่สามารถหลุดพ้นไปไหนได้หากไม่เกิดการปลดปล่อยหรือเปลี่ยนความถี่ของพลังงานเหล่านั้น การปลดปล่อยนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การตายจากร่างกายแต่เป็นกระบวนการที่จิตต้องผ่านเพื่อยกระดับคลื่นความถี่จากความถี่ต่ำที่เต็มไปด้วยความกลัวความโกรธหรือความยึดติดไปสู่ความถี่สูงที่สงบเบาสบายและปลอดภัย ในหลายวัฒนธรรมมีพิธีกรรมโบราณที่ดูเหมือนเป็นเรื่องลึกลับเช่นการสวดมนต์บทสวดมนต์การทำสมาธิหรือแม้แต่การส่งจิตไปในภพภูมิที่สูงขึ้น เหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องมือที่ช่วยเร่งการเปลี่ยนคลื่นความถี่ของจิตวิญญาณเพื่อให้สามารถเคลื่อนผ่านไปยังมิติใหม่ได้ ในมุมมองของทฤษฎีสมคบคิดมีความเชื่อว่ามีหน่วยงานหรือกลุ่มลับบางกลุ่มที่ใช้ความรู้เรื่องพลังงานและคลื่นความถี่นี้เพื่อควบคุมหรือกักขังจิตวิญญาณของผู้คนไว้ในบางสถานที่หรือบางมิติเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างเช่นการเก็บพลังงานทางอารมณ์หรือการสร้างสนามพลังงานเพื่อประโยชน์ในการควบคุมจิตใจมนุษย์ นอกจากนี้การปลดปล่อยพลังงานจิตยังเกี่ยวพันกับการให้อภัยและปล่อยวางในระดับจิตวิญญาณเพราะความยึดมั่นและอารมณ์แง่ลบคือพลังงานที่เหนี่ยวรั้งวิญญาณไว้ในคลื่นความถี่ต่ำการเรียนรู้ที่จะให้อภัยตนเองและผู้อื่นจึงเป็นขั้นตอนสำคัญในการยกระดับคลื่นความถี่และหลุดพ้นจากวงจรนี้ หากไม่มีการปลดปล่อยความถี่ต่ำจะกลายเป็นพลังงานตกค้างที่คอยดึงดูดพลังงานในลักษณะเดียวกันมาเรื่อยๆส่งผลให้เกิดการวนลูปของวิญญาณในมิติเดิมอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในทางตรงกันข้ามการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณคือการเข้าใจว่าพลังงานและความถี่เหล่านี้มีผลอย่างไรต่อชีวิตและจิตใจของเราและใช้วิธีการต่างๆเพื่อเปลี่ยนคลื่นความถี่ของตนเองให้สูงขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางของจิตวิญญาณไปสู่มิติใหม่ที่สงบสุขกว่า บทที่ 8 การรับรู้และการสื่อสารของพลังงานผีในมิติควอนตัม เมื่อพลังงานจิตยังคงวงเวียนในความถี่เดิมที่ไม่เปลี่ยนแปลงมันไม่ได้อยู่นิ่งแต่มีการสั่นสะเทือนและกระจายออกมาในรูปแบบของคลื่นพลังงานที่สามารถถูกรับรู้ได้โดยสิ่งมีชีวิตบางประเภทรวมถึงมนุษย์บางคนที่มีสนามจิตเปิดกว้างหรือมีความไวต่อพลังงานสูง ในแง่ของฟิสิกส์ควอนตัมปรากฏการณ์นี้อาจถูกอธิบายได้ว่าเป็นการซ้อนทับของคลื่นหรือ quantum superposition ซึ่งพลังงานที่ยังไม่เปลี่ยนผ่านนี้สามารถดำรงอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันและมีความเป็นไปได้ในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าจากภายนอก ผู้ที่มีความสามารถพิเศษหรือมีสัมผัสพิเศษอาจทำหน้าที่เป็นเครื่องรับคลื่นที่สามารถดึงข้อมูลหรือความรู้สึกจากพลังงานเหล่านี้ออกมาในรูปแบบของภาพเสียงหรือความรู้สึกซึ่งเป็นที่มาของปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าผีหรือวิญญาณ บางทฤษฎีสมคบคิดเสนอว่าองค์กรหรือกลุ่มลับบางแห่งใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการอ่านหรือแม้แต่ควบคุมคลื่นพลังงานเหล่านี้เพื่อจุดประสงค์ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมจิตใจหรือการเก็บสะสมพลังงานอารมณ์ในรูปแบบต่างๆนอกจากนี้การสื่อสารกับพลังงานเหล่านี้ยังเป็นกระบวนการที่ละเอียดอ่อนและซับซ้อน เพราะคลื่นพลังงานนั้นไม่ใช่ภาษาในรูปแบบที่มนุษย์เข้าใจโดยตรงแต่เป็นสัญญาณในรูปของพลังงานความถี่สูงต่ำที่ต้องถูกถอดรหัสผ่านความรู้สึกหรือจิตใต้สำนึก จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้การทำสมาธิฝึกจิตหรือใช้เทคนิคพิเศษต่างๆสามารถช่วยให้บุคคลเชื่อมต่อกับพลังงานเหล่านี้ได้ดีขึ้นซึ่งในบางกรณีก็อาจนำไปสู่การพบเจอหรือประสบการณ์เหนือธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่าสิ่งที่เราเรียกว่าผีไม่ใช่แค่สิ่งเร้นลับที่ไร้เหตุผลแต่คือพลังงานควอนตัมที่มีการสั่นสะเทือนและสื่อสารในรูปแบบที่เรายังไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง และถ้าเราสามารถเข้าใจและเรียนรู้วิธีการสื่อสารกับพลังงานเหล่านี้ได้จริง มันจะเปิดประตูใหม่สู่มิติของความรู้และการตื่นรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้คือภาพที่เราอาจไม่เคยได้มองผ่านมุมควอนตัมมาก่อน เมื่อความตายไม่ใช่จุดจบของพลังงานแต่เป็นเพียงการเปลี่ยนรูปการเปลี่ยนสถานะของคลื่นที่ยังคงสั่นสะเทือนอยู่ในมิติของมัน เสียงกระซิบในบ้านเก่าเงาที่ไม่มีตัวตนในห้องมืดหรือความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองในความว่างเปล่าอาจไม่ใช่เรื่องงมงายแต่อาจเป็นคลื่นหนึ่งที่ยังวนอยู่ในความถี่เดิม ผีจึงอาจไม่ได้อยู่เพื่อหลอกหลอนแต่อยู่เพื่อให้เราตระหนักว่าจักรวาลนั้นลึกซึ้งและซับซ้อนกว่าที่สายตามองเห็น และบางทีจิตสำนึกของมนุษย์ก็อาจเป็นพลังงานอมตะที่ยังเดินทางข้ามกาลเวลาโดยไร้ร่างกายจับต้อง เพราะในโลกของควอนตัมแม้สิ่งที่มองไม่เห็นก็ยังมีพลังบางอย่างที่ไม่อาจปฏิเสธได้ พบกันใหม่ในความลึกลับครั้งหน้าคืนนี้อย่าลืมฟังเสียงรอบตัวให้ดีบางทีคุณอาจไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนั้น